วันที่ 1 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่าน ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรรม บ้านโนนคอม หมู่ที่ 1 ตำบลโนนคอม อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 ถึง 9 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการเกษตร วันที่ 10 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่าน ลงพื้นที่บ้านฝายตาสวน หมู่ที่ 8 ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง คือหน่อไม้ฝรั่ง วันที่ 11 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่าน ลงพื้นที่บ้านดงสะพาน หมู่ที่ 7 ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมการปลูกมันสำปะหลัง ในวันเดียวกันนี้ นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน ยังได้ออกพื้นที่เพื่อสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ในวันเดียวกันนี้วันที่ 11 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่าน ได้นำเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และธนาคารแห่งประเทศไทย ลงพื้นที่บ้านโนนสะอาด หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เพื่อสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลือง วันที่ 17 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแหวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยนางสาวฤทัยการแพ้วชำนาญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เข้าร่วมงานถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตถั่วเหลืองเพื่อการหมุนเวียนเมล็ดพันธุ์ภายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือฤดูฝน ปี 2568 จัดขึ้นณแปลงการผลิตไร่บัวพักเกวียน บริษัทมิตรผลจำกัด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ถึง 23 กันยายน 2568 นางสาวลัคนาเมืองแหวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน เข้าร่วมสัมมนาการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร วันที่ 22 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่าน ได้ส่งมอบกล้าพันธุ์ไม้และปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ที่เข้าร่วมโครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการผลิตไม้ผลปลอดภัยเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน